14นะครับ โดยเฉพาะปี 2014 เนี่ยเป็น World Luxury Hotel Award Winner เลยนะ ไม่ธรรมดา ว้าว ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่เราฉลองครับ ที่เราครบ 1,000 Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ มาพบช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Shore Katathani แล้วนะครับ เป็นโรงแรม 5 ดาวนะครับ ติดหาดเลยเป็นพูลวิลล่าครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูห้องครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการเช็คอินนะครับ กิน welcome drink นะครับ เป็นน้ำอัญชันนะครับ กับขนมพื้นเมือง ตอนนี้รอเช็คอินอยู่นะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นครับ กำลังจะไปที่ห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศพูลวิลล่าที่ The Shore เป็นยังไงนะครับ เป็นแบบว่าเหมือนกับที่ล็อกประตูใช่ปะ
ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็
ครับ สวัสดีครับ มาพบช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาก่อนครับ สัญญาณดังครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Shore นะครับ เป็นห้องพักสไตล์พูลวิลล่า เป็นในเครือของกะตะธานีนะครับ ห้องนี้มีความพิเศษก็คือว่าจะมีพูลวิลล่าเนาะ คือทั้งโรงแรมเนี่ยมี 98 ยูนิตนะครับ มีพูลวิลล่าทั้งหมด ขึ้นอยู่ว่าเราได้ทำเลตรงไหนขึ้นอยู่กับราคาที่ทุกคนจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแบบเหมือนกับโต๊ะเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เราใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ เป็นเตียง king size เนาะ แล้วก็ไฮไลท์ที่นี่เลย เปิดได้ไหม นี่ให้ทีมงานตามมาครับ นี่พูลวิลล่าใหญ่ๆเลยครับ พูลวิลล่าใหญ่ๆเลยนะ 1 อันนะครับ ข้างหน้าเป็นหาดนะเนี่ย ซูมไปตรงนี้เป็นหาด ส่วนนี้เป็นตู้เย็น นะครับ ก็มีน้ำให้เรานะโหที่นี่ให้น้ำมาเยอะมาก น้ำแข็งฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีรถกอล์ฟบริการเราไปที่ Family Mart 24 ชั่วโมงเหมือนกัน มีชากาแฟเนาะ อันนี้เป็น เสื้อคลุมแล้วก็ไดร์เตารีดนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ทุกที่ครับต้องมีเซฟ กับรองเท้านี่ ที่ต้องมีเนาะ แล้วก็มีถุงซักผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีร่มให้หนึ่งอันเนาะหลักๆแล้วก็กระเป๋าไปทะเล นี่ กระเป๋าไปทะเลโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ในส่วนที่เป็นห้องน้ำสามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับที่นี่ ห้องน้ำนะครับ ที่เราจะเจอก่อนห้องน้ำ อันนี้คือ shower box ให้ทีมงานตามมาดู shower box ก่อน นะครับอันนี้คือ shower box นะครับ แล้วก็มีพวก complimentary นะครับ อันนี้คือห้องขับถ่ายนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็นี้มีอ่างอาบน้ำหนึ่งใบโตๆเลยก็ อ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะครับ ตรงนี้เป็นประตูสไลด์ เพื่อจะเชื่อมไปส่วนที่เราจะนั่ง โดยรวมโอเคนะ ที่นี่ก็คือเป็นที่ที่แบบว่าเหมาะสำหรับในการมาใช้เวลาในวันหยุดและพักผ่อนนะครับ เพราะว่า Facility หรือพูลวิลล่าเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ติดหาดด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆ มุมข้างนอกมาฝากทุกคนนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยสามารถสั่งอาหารมากินได้ โดยการสแกน QR สระ อ่างอาบน้ำนี่ก็มีการโรย ดอกไม้มาให้เรานะในการใช้ เดี๋ยวเรามาสแกนตรงนี้หน่อย Room Service สแกนปุ๊บ ที่นี่มีห้องอาหารอยู่ 2 ห้อง เดี๋ยวเราดูว่าเราจะกินอะไรกันดี มี International กับไทย ย้อนยุคเขาบอกประมาณนั้น แต่ว่าข้อดีคือสามารถข้ามไปกินได้ที่ของตัวกะตะธานีด้วย เขามี 3 ห้องอาหารเลย นะครับเขาเป็นเจ้าของเดียวกันนี่ เป็นอย่างนี้ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ช่วงโควิดโรงแรมส่วนมากที่เป็นโรงแรมระดับ 5-6 ดาวเนี่ย เขาก็จะทำเป็นเมนูให้เราสแกนผ่าน QR เนาะ อันนี้เราไล่มาให้ดูเลยเนาะ ตั้งแต่เป็น appetizer ก็เป็นพวกสลัดนะครับ เบอร์เกอร์แซนด์วิช พาสต้า อันนี้main course ก็เป็นพวกสเต็ก แล้วก็ยังมีพวกผัดไทย นะครับ แล้วก็มีเป็นพวกแบบ อาหารจานเดียวเนาะ เป็นแกงต่างๆ มีขนมหวาน ผลไม้ ไวน์ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา คิดว่า พาทุกคนไปทัวร์ข้างนอกดีกว่า ว่าเป็นไง และด้านหลังผมก็คือหาดกะตะน้อยนะครับ ตอนนี้5โมงเย็นอากาศกำลังดีเลย ผู้คนก็พามาเล่นน้ำกันตรงนี้เลยนะครับ เราเคยมาเล่นที่หาดกะตะเนอะแต่นี่คือกะตะน้อยนะครับ มันเป็นอีกหุบเขาหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูส่วนกลางว่ามีอะไร อันนี้เป็นฟิตเนสนะ ใครชอบ รักษาสุขภาพอยากออกกำลังกายแนะนำที่ตรงนี้ ฟิตเนส ตอนนี้ก็มีคนใช้บริการอยู่ แต่ที่นี่เขามีไฮไลท์นะ ที่เป็นแบบสะพานกระจก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่าเป็นยังไง ตรงนี้เป็นprivate dinner เย็นนี้แน่ ๆ เลย อันนี้เป็นอีกสระหนึ่งของที่นี่นะครับ และด้านหลังผมก็คืออีกไฮไลท์ที่นี่เลยที่คนนิยมมาเที่ยวก็คือต้องมาถ่ายรูปบนสะพานแก้ว โหดูดิ ดูดิ แบบเห็นถึงพื้นดินอ่ะ เห็นหน้าเราเลยอ่ะ โอ้โห แบบ take ทะเลแบบเต็มๆ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยเย้ พาเดินสะพานเขาเรียกว่าเป็นสะพานอะไรนะคิวปิดคิวบิกตามมา คร่าวๆเราว่าประมาณนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปลุยที่ beach กันบ้างว่า beach เป็นไงครับ ไปเจอกันที่ beach เราจะพาไปทะเลกันนะครับ ไปทางนี้ประตูนี้ครับ เปิดบริการตี 5และปิดบริการ1 ทุ่มนะครับ อย่าไปเลยเวลานะ สิ่งสำคัญในการมาทะเลต้องดูว่าสีแดงคือห้ามเล่น เหลืองคือเล่นด้วยความระมัดระวัง และสีเขียวเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เป็นธงสีอะไร และด้านหลังเราครับคือ The Shore by กะตะธานีนี่ครับที่เป็นพูลวิลล่า 98 ยูนิตนี่ ขึ้นอยู่ว่าใครได้วิวไหนนะ กับกำลังเงินที่จ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลุยหาด ทรายละเอียดนุ่มดีอะเดินแล้วนุ่มเท้ามาก ทะเลครับ ต้องสัมผัสน้ำทะเลนะ เดี๋ยวมาไม่ถึงนะครับ ครับหาดกะตะน้อยครับ เป็นหาดที่สามารถเล่นน้ำได้นะ แต่ก็มีความลาดชันของทะเลตรงนี้นะ ก็อาจจะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะ เพราะดูจากสีธงเนี่ย ถ้าเป็นแดงเหลืองก็ยังพอเล่นได้ แต่ถ้าแดงเลยห้ามเล่นนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับที่ The Shore กะตะธานีนะครับ ใครมีโอกาสมาพักที่นี่สามารถมาชมพระอาทิตย์ตกดินได้ที่ห้องตัวเองเลยครับ ไม่ต้องไปชมที่แหลมพรหมเทพก็ได้นะครับ ที่นี่ครับเป็นที่พักสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ เราเข้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยโรงแรมนี้นะครับ ที่เราสั่งมาจากร้านยงซีฟู้ดนะ และนี่เราไปซื้อมาสดๆที่ตลาดนะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายทุกคนดูนะครับ เรามีอาหารประมาณ 4 อย่างเนาะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่เราฉลองครับ ที่เราครบ 1,000 subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ติดตามคลิปเราก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิป ที่ดีๆ ให้ทุกคนดูนะครับ โอเค เดี๋ยวทานก่อนครับ และตอนนี้ครับเป็นเวลาดึกแล้วครับ 4 ทุ่มกว่าเราก็อยากจะ relax ด้วยการแช่อ่างเนาะ สวัสดีเช้าวันถัดมานะครับ เราอยู่ที่ The Shore กะตะธานีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงครับ เมื่อวานเราก็นอนดึกเหมือนเดิม กิจกรรมเราค่อนข้างแน่นครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ Facility ส่วนกลางแล้ว Facility ในห้องครับ อ้าว ทีมงานมาปลุกเราแต่เช้าให้เราไปว่ายน้ำอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำส่วนกลางครับ ที่มันเป็นจุดขายของที่นี่เนาะนี่ เราอยู่ที่ The Shore by กะตะธานีนะครับ มาเลย ที่นี่มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบ้านแบบหลังๆอะนะมีรั้วกั้นบริเวณ ชัดเจน สระว่ายน้ำนี้ 1.5 เมตรนะครับ ดูนี่ เราไปกินข้าวก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาออกกำลังกาย ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารเช้าฮาร์เบอร์นะครับ เดี๋ยวตามไปห้องน้ำแล้วมีเบอร์เกอร์หมูอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ
ไม่มีครับแต่ว่าเอาเป็นปารีสแฮมใส่แทนได้ไหมครับ
ไม่มีมีแต่เนื้อใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือปลาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อมันเฉยๆ
อ๋อเป็นแฮม
เป็นแฮมครับ
อ๋อโอเคได้
โอเคได้ครับ
เอาชิ้นหนึ่งครับ
ได้ครับ
ห้องอาหารนี่มีหลายหลายประเภทมาก อันนี้มีผัดไทยด้วย ผัดไทย ขนมจีน ปลา แกงเขียวหวานไก่ ข้าวต้ม แล้วก็มีโกโก้ครัวซอง วันนี้เรากินเมนูที่แตกต่างกันครับแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ นี่แล้วก็มาจากส่งตรงจากภาคอีสานบ้านเราเลย ไข่กระทะนะครับอ่ะ ลงมือดุย อันนี้คือรางวัลที่โรงแรมนี้ได้รับเนาะ ตั้งแต่ปี 2012 2013 2014 นะครับ โดยเฉพาะปี 2014 เนี่ยเป็น World Luxury Hotel Award Winner เลยนะ ไม่ธรรมดา ว้าว และนี่จุดหนึ่งที่เราพลาดคือตรงนี้ เสียดายมากคลิปนี้ ปกติต้องมาถ่ายรูปตรงนี้เลยเนาะ แต่เนื่องจากปัจจุบันครับ เขาไม่ให้เราขึ้นไปนะ ก็เลยพลาดการถ่ายตรงมุมกระจกตรงนี้ครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรม 5 ดาวครับ อยู่ที่หาดกะตะน้อยครับ เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เป็นพูลวิลล่าทุกหลังครับ ราคาก็คือหมื่น up นะครับ ถ้าใครใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันก็จะมีส่วนลดนะครับ ถ้าเพื่อนดูแล้วชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ